วัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ควานกับพ่อควานก็จะมาป้อนผลไม้ออเดอร์นะคะ
ครับ หนึ่งสอง
จากคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
สามสี่
ที่ได้เมตตาเปิดปิดร้านให้นะคะ
ห้าหก
ตอนนี้ฝนก็เพิ่งหยุดนะคะ น้องก็
เจ็ดแปด
เลิกงานก่อนเวลานะคะ วันนี้
เก้าสิบ
10ตะกร้านะคะ12ตะกร้าค่ะ
สอง
ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปให้ใบเฟิร์นกินเลยนะคะ วันนี้ฝนตกหนักมากนะคะ น้องก็เลิกงานไวก่อนเวลานะคะ เลิกงานบ่าย 3นะคะ วันนี้ เพราะว่าข้างในปางน้ำท่วมนะคะ อยู่ด้านในนะคะ น้ำท่วมนะคะ คุณแม่จ๋า ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่ได้เมตตาเปิดปิดร้านให้นะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็ปิดโทรศัพท์ปิดเครื่องไว้หมดเลยนะคะ เพราะว่า ฟ้าร้องดังมากนะคะ ทั้งฟ้าร้องทั้งฝนตกหนักนะคะ น่ากลัวมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องๆก็กลับมาบ้านไวกว่าปกตินะคะ เพราะว่าด้านในปางนะคะ น้ำท่วมอยู่นะคะ ตรงสถานที่ที่ทำงานของน้องนะคะ ท่วมนะคะ อยู่ข้างในนะคะ ลูกค้าก็มาเที่ยวไม่ได้ วันนี้น้องได้แค่เที่ยวเดียวนะคะ น้องไปทำงานได้แค่เที่ยวเดียวเองนะคะ วันนี้ ได้รับแขก1เที่ยวนะคะ ไปทำงานตั้งแต่9โมงนะคะ จนถึงบ่าย 2นะคะ ฝนมาตอนเที่ยงครึ่งนะคะ ฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นี่ค่ะ เพิ่งหยุดไปตอนเมื่อบ่าย 2นะคะ ตกประมาณ2ชั่วโมงนะคะ แม่ควานก็ลงไลฟ์นะคะ ปิดเครื่องโทรศัพท์ไว้หมดนะคะ เพราะว่ากลัวฟ้านะคะ ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านทำงานกิจการอะไรอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ฝากคุณแม่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ยังไงแม่ควานก็ต้องฝากช่องพังประกายแก้วนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ แม่ควานจะมีผลไม้วันละ10ตะกร้าค่ะ มีออเดอร์ผลไม้วันละ10ตะกร้าเปิดไลฟ์ตั้งแต่7โมงนะคะ ก่อนที่น้องจะออกไปทำงานนะคะ วันนี้แม่ควานก็ไลฟ์มาเรื่อยๆนะคะ จนเที่ยงกว่าๆนะคะ ฝนตกนะคะ แม่ควานก็เลยปิดไลฟ์เลยนะคะ กลัวนะคะ กลัวฟ้า <laughs> ทั้งฝนแรงฟ้าแรงนะคะ วันนี้จนน้ำท่วมมาตก2ชั่วโมงนะคะ หนูได้กินผลไม้หวานๆแล้วนะคะ นึกว่าจะไม่ได้เปิดร้านแล้ววันนี้ เงียบนะคะ เปิดไลฟ์ตอนเช้าก็ไม่ได้สักตะกร้านะคะ ก็เลยลงไลฟ์นะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ก็อยากจะไลฟ์ไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่านะคะ ฝนทั้งฟ้าร้องด้วยนะคะ แม่ควานก็เลยรีบลงไลฟ์เลยนะคะ แล้วก็พอฝนหยุดนะคะ น้ำก็ไหล น้ำป่าไหลมานะคะ น้ำจากทางบนภูเขานะคะ ไหลลงมาตรงที่ทำงานของน้องๆนะคะ ก็ท่วมหมดเลยนะคะ ก็เลยย้ายน้องออกมานะคะ มาอยู่ที่พักที่บ้านพักนะคะ ตรงนี้จะไม่ท่วมนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่สูงนะคะ แต่ตรงที่ทำงานจะต่ำนะคะ ก็เลยท่วมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องช้างนะคะของเราด้วยนะคะ ฝากน้องใบเฟิร์นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ขวัญก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยนะคะ เพราะว่าคลิปยาวแล้ว เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจอุดหนุนผลไม้หวานน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ